สวัสดีค่ะ แอม วรัชยา อุรุพงษานะคะ เป็น LINE Certified Coach ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แอมมีทิปดีๆ ที่อยากจะมาแชร์กันนะคะ สำหรับคนที่สนใจอยากลงโฆษณาผ่าน LINE นะคะ ไปฟังกันเลยนะคะ ปิดการขายผ่านหน้าเว็บไซต์ที่สามารถซื้อสินค้าได้ง่ายๆนะคะ ด้วยวัตถุประสงค์เว็บไซต์ Conversion ค่ะ โดยที่เราแค่ติดตัว LINE Tag นะคะ ก่อนเริ่มแคมเปญเท่านั้นเอง โดยที่อันดับแรกนะคะ เราใช้ตัว Base Code เนี่ยนะคะ ไปติดที่หน้าเว็บไซต์นะคะ เพื่อให้ระบบมันช่วยเก็บฐานข้อมูลสำหรับคนที่เข้าเว็บไซต์นะคะ หลังจากนั้นปุ๊บนะคะ เราก็ใช้ตัว Conversion Code นะคะ ในการติดจุดที่เราอยากจะวัดผลนั่นเอง อย่างเช่น ส่วนที่คนกำลังลงทะเบียนแล้วเสร็จสิ้นแล้วนะคะ หรือว่าปุ่มที่คนกำลังกด add LINE นะคะ หรือว่าปุ่มซื้อสินค้า หรือแม้กระทั่งหน้า thank you page นะคะ ที่ลูกค้าซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนั่นเองเป็นต้นนะคะ แต่ถ้าอยากวัดผลหลาย ๆ จุดนะคะ ก็สามารถใช้ Custom Event Code แทนได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยที่ไปติดตรงจุดที่เราอยากวัดผลได้ทั้งหมดเลยนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ การวัดผลของคุณในแคมเปญก็จะมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกนะคะ เรายังสามารถนำตัวกิจกรรมของคนที่เข้าเว็บไซต์เนี่ย ไปสร้างตัว Custom Event Conversion ได้อีกด้วยนะคะ โดยที่การสร้างตัว Lookalike Audience เนี่ย หรือว่ากลุ่มลูกค้าที่คล้ายคลึงกันนะคะ เพื่อหาลูกค้าคนที่ใช่และตรงกลุ่มเป้าหมายที่สุดนั่นเองนะคะ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มยอดขายของคุณได้แล้วค่ะ เริ่มสร้างโฆษณาได้แล้ววันนี้นะคะที่ admanager dot line dot biz นะคะสำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ tv dot line dot me slash line for business นะคะ หรือว่าอยากเข้ามาพูดคุยปรึกษากับแอมได้โดยตรงเลยง่ายๆนะคะ แค่ add line official account นะคะ ชื่อ at digital lab นะคะ เพราะเราเข้าใจปัญหาของคุณนะคะ และพร้อมที่จะมีโซลูชันให้กับทุกธุรกิจ แอมรอทุกคนอยู่ตรงนี้นะคะ ทักมาเลย